คุณแค่ทาปกติเบาๆลูบ
<laughs>
พี่ปุ๋ยแค่ลูบขึ้นเบาๆ
ฮะ
ไม่ว่า
ลูบขึ้นเบาๆเมื่อลูบ
ดิฉันกำลังเตรียมรอให้มันใหญ่
นะฮะแม้แต่คุณลูบขึ้นเบาๆตัวนี้ก็สามารถทำให้คุณใหญ่ทนและแข็งและจะบอกให้ฟังว่า
เย็นเย็นไหมครับปุ๋ยเย็นไหมคะเย็น
มันผ่อนคลายค่ะ
ผ่อนคลายมาก
มันเหมือนทำสปาอย่างไงก็ไม่รู้
นะฮะวันนี้คุณอยากจะโคตรใหญ่โคตรทนโคตรแข็งและคุณอยากจะรุกให้กับคนที่คุณรัก
แม่เจ้า
ขอแลกเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าจะรับต้องแต่รับตลอดชีวิตรับตอนนี้เนี่ยฮะสามารถพลิกตัวเองให้จากรับให้เป็นลุกได้เหมือนกัน
เดี๋ยวรับมาทั้งชีวิตแล้วขอลุกบ้างพอ
ขอลุกบ้าง
เนี่ยฮะวันนี้เอาเป็นว่าวันนี้เรามามอบโปรโมชั่นให้กับชาวจีเลยทีเดียว
ค่ะ
เลิศ
1กล่องปกติเราขายตามเว็บไซต์นี่ฮะ 2,000 กว่าบาทแต่วันนี้ลดพิเศษในรายการ
ค่ะ
G Notty นี่ฮะเหลือ1กล่องอยู่ที่
ค่ะ
1,890 บาท
โอ้
1,890 บาท
รับไปเลย1กล่องแต่พิเศษมากกว่านั้นสุดคุ้มวันนี้เอาไปเลยไม่เคยลดแลกแจกแถมขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อ
ซื้อสองนะคะ
2 แถมอีก1ขวด
แถม
เลิศมากค่ะ
ในราคา 3,780 บาท
คุณปุ๋ย
รวมเบ็ดเสร็จแล้ว
3,780 บาทรับไปเลย3 ขวด
สามกล่องเลยนะคุณปุ๋ย
โอ้โหแม่เจ้าซื้อ 2เท่ากับได้ 3ได้ฟรีไปอีก 1คุ้มสุดคุ้มคุ้มคุ้มซื้อให้ผัวเลยซื้อทาตัวเองด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ คุ้มจริงๆวันนี้ <laughs>
ฮะ
ให้โปรโมชั่นแค่15 สาย
15 สายเท่านั้นนะคะ
15 ชุดเท่านั้นนะฮะ
โหแล้วดิฉันจะได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าพี่ปุ๋ย1ชุด1เซตนะฮะเหลือ 14 อ่ะ
หนึ่งเซต3กล่องเลยนะเพราะว่าดิฉันสามีดิฉันก็ขนาดไม่ค่อย
อะไรนะฮะคุณเต้ เหลือ6สายคุณเอาเป็นว่าคุณอยากจะได้จริงๆวันนี้เนี่ยฮะเอาเพิ่มให้อีก20 สาย
รีบโทรเลย
สามารถ
หา
นะคะ
โทรไปเลยครับ 022900099 หรือ 023059699 9699 ถูกต้องครับใหญ่ทนและแข็งถึง3เท่าโคตรใหญ่โคตรทนโคตรแข็งเลย
9699 นะคะ ใหญ่ทนแข็งแรงตะบันตะบี้โอ้ย
แล้วจะบอกให้ฟังว่าคุณเนี่ยฮะเมื่อคุณใช้เข้าไปแล้วคุณคุ้มค่ากับการลงทุนเสร็จแล้วคุณสามารถมีสิทธิ์นะฮะลุ้นทองคำราว 400,000 บาทนะฮะ
400,000 บาท
ถ้าคุณซื้อ3กล่อง2กล่อง2กล่องเนี้ยแถมอีก1กล่องในราคา 3,780 บาทคุณจะได้ชื่อของคุณหย่อนในกล่องนั้น30 สิทธิ์เลยทีเดียว
มีสิทธิ์นะคะ
เป็นโชคดีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาเลขเข้ามาเลยค่ะ
ที่สำคัญตอนนี้ทองแพงด้วย
นะฮะถูกต้อง
นะคะ
นะคะที่สำคัญ
ครับ 2กล่องในราคา 3,780 บาทนะฮะ1กล่อง 1,890 บาทได้
ไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพบุรุษหรือชาวเรานะ
1 สิทธิ์ ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้อง
คะ เมียไม่ทิ้งกริ้งเดียวล่ะค่ะกริ้งเดียวได้ 3 หลอดเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องนะฮะสามารถโทรไปเลยครับ 022900099 หรือ 023059699 ขอให้จิรสิทธิ์นะฮะไปดูแลกับน้องชายของคุณแน่นอน
9699 นะคะ
100% ครับ
มาได้เลยค่ะซื้อ2แถม1ในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
3,780 บาท
ถูกต้องครับ
ขาดตัวนะคะค่ะ
ใช่
ทั้งหมดตอนนี้ ไปกี่สายแล้วคะ
เอาไปไปต่อรองกับคอลเซ็นเตอร์ก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมจะได้รับสิ่งที่ดีๆกับเรานะฮะ
โอเคค่ะ โอ้ย happy มากเลยค่ะคุณน้อง
ได้ครับขอบคุณ
นำสิ่งดีๆ
ค่ะวันนี้
คร
มา
happy จริงๆค่
ับขอบคุณพี่ปุ๋ยครับ
ขอบ
ะ
ขอบคุณพี่น็อตครับ
คุณมากค่ะคุณออฟขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
เลยนะคะ
ค่ะ
ับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอีกสักเบรกอีกเบรกหนึ่งเรากลับมาชมนะคะแล้วเราจะได้พบกับ
ครับ
เรื่องราวลี้ลับ
เรื่องราวลี้ลับในช่วงของ G-Shock
น้อง
อ่าฮะ
ใช่
เรานี้เราได้พระเอกมาอะตอมน้อง
ครับ
น้อง
อะตอม
น้องตอบคนไหนอะพี่
อะตอม
น้องอะตอมที่เสาห้าครับช่อง 7
มีรูปไหมอะขอดูรูปหน่อยได้ไหมอะเออ
ช่อง 7อะค่ะ จะมาเล่าเรื่องลี้ลับให้เราฟังนะคะน้องอะตอม
เผื่อทีนะฮะเผื่อทีใช้ทีละสิบางทีจะได้แบบ
เดี๋ยวต้องบอกน้องอะตอมมาใช้เจเนซิสนะเลิศนะ
จริงเหรอเออตัวเองขอดู
เดี๋ยวขอดิฉันพิสูจน์
อุ้ยคนนี้เหรอฮะ
โอ
คนนี้
จะ
้
ค่ะ
มารายการเหรอพี่น็อต
มารายการเราค่ะเนี่ยช่วงหน้านะคะในช่วง
จริงดิ
โอเคค่ะสำหรับในช่วงของ G Ghost นะคะเราได้แบบว่าพระเอกจากช่อง7นะคะจากละครเพิ่งจบไปหมาดๆนะคะหอบรักมาห่มป่านะคะน้องอะตอมสัมพันธภาพนะคะสวัสดีค่ะน้องอะตอม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คุณปุ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ย
โอ้ยบุญ
โอ้ไม่เจอกัน
นะ
รักษา
นาน
โอ้ยเห็นไหม
เนาะ ตายแล้วคิดถึงจังเลยอ่ะ
ไปผมว่าไปแต่งงานกันเลยพี่ไปแต่งงานกันเลย
ฮะ อย่าเพิ่งแต่งงานเลยขอเทสก่อนหลังนี้ไป
เรื่องอะไรเพื่อเจเนสิตเมื่อสักครู่เจเนสิตที่เราใช้ไปอ๋อ
ฮะ ใช่ อยากรู้เพราะว่าตะกี้นี้ดูร่างแล้วโอ้ยร่างใหญ่ขนาดนั้นไม่รู้ไซส์ขนาดไหนนะคะค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับผลงานตอนนี้
อะตอมขา
ที่เพิ่งจบไปนะครับก็มีเรื่องหอบรักมหมป่า
จากเสาห้า
จากสาวห้าจากนางสาวรักดีก่อนนางสาวรักดีเมื่อประมาณกันยาครับแล้วก็ตุลาก็มีเสาห้า
โอ้ ค่ะ เสาห้า
หอบรักมหมป่า
หอบรักมาห่มป่าหอบอีหาไปห่มกันไหมคะ
หอบรับหอมปลา แต่คนนี้ผู้ชายหอบหนีค่ะหอบเป็นโรคหอบคุณปุ๋ยเป็นโรคหอบค่ะ
หอบผ้าหนี
ครับผม
อะตอมค่ะ
ครับครับ
ก่อนอื่นขอทราบนิดนึงว่า ตั้งแต่แรกเริ่มเข้ามาเลยอะตอมเริ่มจากอะไรคะ
ครับ เริ่มจากประกวดอาชีพครับประกวดอาชีพ
อ๋
อืม
อาชีพบอยปี2004ครับรุ่นผมก็จะ
อ
รุ่นใครคะ
มี คุณไม้บวรพจน์ครับคุณ
อืม
เป็นปุญญพรนะครับผมแล้วก็พลอย
คนที่ได้คือไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้องไม
พลอย้ชิจันทร์แล้วก็นุ่นศิลพันธ์ครับ
อุ้ยหล่อลูกนี้หล่อ
อ๋อน้องนุ่นได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
นุ่นในที่หนึ่งครับ
ค่ะแล้วก็ไม้ได้ที่หนึ่งของชาย
ใช่ครับผมใช่ครับผม
นะคะฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงและ
แล้วก็
อะตอมได้รองอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมได้เข้าแต่รอบชิงครับรอบชิง7คนสุดท้ายครับผมแล้วก็หลังจากประกวด3วันเขา
อ๋อ กี่ปีแล้วคะจากวันนั้นถึงวันนี้
8 ปีแล้วครับ
8 ปียัง
8 ปี
8 ปีแล้ว
ดูดีเลยพ่อคุณเอ้ยพ่อคุณ ทูลกระหม่อมของพี่นะคะเป็นปกติวิสัยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับผม ครับผม
เขาเรียก
ใครมาที่นี่ G Notty ไม่มีเรื่องลับสำหรับเกย์ค่ำคืนนี้อะตอมนั่งเพลงสบายๆ
ครับผม ครับผมโอเคโอเค
สบาย
เลยทำตัว
ครับพี่
ไม่เขากลัวคุณมากกว่าคุณปุ๋ยเขาดูเขาตัวบอกว่าดูน้อง
สบายๆ
ผมเก่งหมดแล้วเนี่ย
ดูบอกน้องเขาบอกว่าเขาห่อคุณ
ไม่ต้องเกรงใจทำตัวสบายๆเพราะว่าช่วงนี้ถึงจะเป็นจีโกสนะคะ
ครับ
แต่เรายังมี
มันก็ยังทำแพงกิ้งค่ะ
โอ้ ย
planking เราก็เป็น planking คุณปุ๋ยก็ต้อง planking เป็นพิ
มันเป็นธรรมเนียมค่ะ ไว้ต้อนรับ
ธีอ่ะดูท่า planking ของคุณปุ๋ย
เดี๋ยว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 ก่อน
คุณปุ๋ยอ่ะ planking planking อ่ะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นผมจะขอ planking พี่มั่งแล้วกัน
ไม่อ๋อไม่ซีเรียสเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ครับผม
เฮ้ยตายกล้าดี
แรง
มันเป็นนี่ไงมันเป็นแบบว่าประเพณี
ครับ
มันเป็นประเพณี
อ๋อมันเป็นประเพณี
ของ
นะคะเป็น
มันเป็น
เรา
tradition ของเรา
คอนเซปต์ของรายการครับ
ใช
นะ
่
ผม
คะเป็น tradition ของ G Notty เพราะว่าไม่มีเรื่องลับฉะนั้นแล้วเราจะพิสูจน์ดูว่ากางเกงคุณซักมาหรือเปล่า
ดีใช่ครับผม
ครับผม
อ่าฮะ
งานมาที่นี่เราก็จะดมสักนิดนึงว่ากลิ่นหำหัวใหญ่คุณออกกลิ่นอะไร
โอ้
นะคะ ค่ะ
ครับครับ
อาจารย์ขาตอนนี้ หลังจากที่เราคุยกันไว้แล้ว
อืม
อะตอม
ครับผม
เดินทางไม่ว่าจะเล่นเรื่องเสาห้าเสาห้านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์อาเพศ
เรื่อง ใช่ เข้าป่าฝ่า
มันเรื่อง
เสก
ดงอะไร
น่ากลัว
หายตัว
อย่างนี้
นะ
ได้อะไรอย่างเงี้ยผมประมาณนี้ครับ
เป็นเรื่องน่ากลัวนะเป็นเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาอะไรทั้งหมดเลยแล้วเขาบอกว่าเสาห้านี่เป็นวันที่แรงมากใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วในขณะที่เล่นนะเจออะไรมาบ้างคะ
เคยเจอ
มันมีเรื่องราวมันมีอยู่ว่านะครับ ตอนนั้นนะครับตอนนั้น
เฮ้ยอย่าเสียเรียกสิ
ยัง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 
พูดให้เสียน่ะ
ใจเย็นตกใจหมดเลยพี่โห
แหม
ตอนนั้นนะครับตอนนั้น
มาทำซุ้มทำเสียง
เพิ่งเข้าวงการมาครับเพิ่งเล่นละครได้เรื่องที่สองครับ
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
เล่นเรื่องดวงใจและสายน้ำครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งผมมีเพื่อนที่มอรังสิตอยู่
อืม
อืม
คนหนึ่งเขาเป็นคนมอญครับพี่เป็นคนมอญก็
อ๋อ มอนหน่อยไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
ก็ไม่หน่อยเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ตรงนะพี่ตรงตรงครับผมเขาเป็นคนมอญครับแล้วก็ผมก็ไปบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ ไม่คือเขาเป็นคนขี้หงอยไหมคือง่วงเหงาหาวนอน
เพื่อน เย้ ยไม่ใช
คิดอะไรกับ่พี่เนี่ยเอ๊ะ
เข้าเรื่องตลอด
พูดไปพูดไป
อ่า
เข้าเรื่องตลอด
พูดไป
หันหลัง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 
พูดไป
ครับผมอ่ะก็
อ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันทำลายสมาธิ
ผมไปบ้านเขาเสร็จแล้วก็เพื่อนผมผู้หญิงคนเนี้ยเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นคนมอญเป็นเชื้อเต็มตัวเลยพ่อ
อืม อือหือ
มอนอีกแล้ว
อืม
ก็เป็นคนมอญแม่ก็เป็นคนมอญ
อืม
ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อีนี่
ใช่
อืม
ก็ตามประเพณีคนมอญเนี่ยเขาบอกว่าถ้าผู้ชายยังไม่ได้แต่งงาน
อ่า
กับผู้หญิงเนี่ย
อ่าฮะ
ตามหลานสาวเขาเนี่ยห้ามเดินมากลางบ้าน
อ่า
นะครับถ้าเดินมากลางบ้านก็คือจะผิดประเพณี
กลัว
อืม
ถ้าเหมือนเปรียบในทางภาษาเหนือก็ผิดผีอะไรเงี้ยครับผมผิดผีเนี่ยอย่างเงี้ยผิดผีแล้วเนี่ยอย่าง
ผิดผีผิดผีครับผิดผีอย่างนี้ป่ะฮะอันนี้เรียกว่าผิดผีไหมคะ
ฮะ
เงี้ยผิดผีแล้ว
นี่เป็นอาการของคนภาคกลางคือกลัวผี
เดี๋ยวจับฟัง
อย่าคิดว่ากลัว
แม่
อ่า
ค่ะ
นัวจังครับ
อ่า
ค่ะ
ผม
อ่าเสร็จแล้วจับผิดผีได้ต่อฮะ
ก็ เสร็จแล้ววันนั้นครับผมก็กลับมาตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
อืม
เที่ยงคืนครึ่งก็ขับรถกลับมา
อืม
อือฮึ
ขับรถกลับมานะครับผม
ขับเป็นด้วยเหรอคะ
ขับเป็นใช่ครับพี่
ทุกครั้งเห็นปั่นจักรยาน
เออ เออ
<laughs> ขับรถกลับมาผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนมีอะไรตามหลัง
ค่ะ
มาแต่ผมก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีอยู่แล้วครับตอนนั้นเพราะว่าเราไม่เคยเจอ
อืม อือหือ อือหือ
ไปบ้านผีก็ไม่เคยเจอมองลอดหว่างขา
แปลว่าเราก็ไม่ค่อยไปมีแบบเซนส์เรา
ใช่ครับมองลอดหว่างขาก็ไม่เคยเจอ
ไหนพี่ดูสิ
อันนี้เจอพี่
อันนี้เจอหว่างขาเจอหว่างขา
<laughs> อันนี้เจอพี่
โอเคเจอขาที่สามค่ะ
ครับผมก็พอขับรถไปถึงตรงคอนโดใช่ไหมครับ
อ่า อือหือ
อ่าฮะ
พอดีวันนั้นแม่มาจากต่างจังหวัดแม่ก็มาเยี่ยมผมก็ให้แม่นอนอยู่ในห้อง
อืม อือหือ
อืม
ผมก็นอนอยู่ข้างนอก
อืม
ปูนอนเพิ่งจะอาบน้ำดูทีวีไปได้ประมาณแค่10 นาทีเอง
อืม
ยังหลับแต่ว่ายัง ตกใจหมดเลย
ตกใจอ่ะ
โอ้ ก็ยังหลับครับแต่ก็ยังหลับไม่ค่อยสนิทมาก
อือหือ
สักพัก
ค่ะ
ผม มีความรู้สึกเหมือนได้ยินคนเดินผ่านหัวดังแฉบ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 อะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็นึกว่าเอ๊ะมันเสียงถุงหรือเสียงแมลงอะไรหรือเปล่าแมลงอะไรวิ่งผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมาย
อืมอืมอืม ตอนนั้นมากี่โมงแล้วดึกยังดึกมากยัง
ประมาณตีหนึ่งพี่ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งตีหนึ่งอือหือ
ครับประมาณตีหนึ่งแล้วทีนี้ก็ แป๊บเดียวมีเสียงเหมือนคนเดินผ่านตุ้ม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 อย่างเงี้ยฮะ
อื
ผมก็ลืมตามา ลืมตามาลืมตามา ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เขานอนมองหน้าผมอยู่ตรงโซฟาอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แล้วเหรอ
อย่างเงี้ย แล้วผมก็ตีหน้าเปี้ยเฮ้ย อะไรวะกูเป็นอะไรของกูวะเนี่ยอะไรเงี้ย
แล้วคิดว่าเรานั่นแบบฝันหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับเป็นอะไรหยิกหยิกเฮ้ยเป็นอะไร พอ
ฝัน
พอผมลองตบหน้าตบอะไรเสร็จแล้ว ผมก็หันกลับไปดูอีกเท่านั้นยังอยู่ครับ ยังอยู่ปุ๊บผมไปเคาะห้องเรียกแม่แม่แม่ เนี่ยตอมเจอผีอะไรเงี้ย ก็ เสร็จแล้วผมก็เข้าไปนอนในห้อง แบบตื่นเต้นมากขวัญเสียมาก ทีนี้ก็ นอนหลับตาไปสักพัก ลองลืมตามาใหม่ มีผู้ชายคนนั้นมานั่งอยู่ตรงปลายเตียงเลย มานั่งอยู่ปลายเตียงแล้วก็ค่อยๆ หันหน้ามามองผมสมมติข้างหน้านี่เป็นเตียงใช่ไหมฮะเป็นเตียงค่อยๆหันหน้ามามองผมอย่างเงี้ย
ช้า
อย่างเงี้ยแบบเหมือนแค้นมากครับ เหมือนหน้าเขาแค้นมากครับ
ๆเขาแบบมีอายุมั้ยมีแบบว่าแก่ดูคือแต่งตัว
เขามาเหมือนคนมากกว่าพี่มาเหมือนคนใส่เสื้อลายจุดๆสีขาวดำนะครับ แล้วก็มีผมอยากโศกแล้วก็
ผมยาวไหมคะ
ตาโตผิวคล้ำๆหน่อยครับ ก็ผมยาวผมยาวพี่เท่านั้นแหละผมก็เรียกแม่นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ไง แม่ผมก็กว่าจะคว้าแว่นเปิดไฟเอออะไรอะลูกโอ้ยไหนอะไหนอะเปิดไฟหายแล้ว ทีนี้แหละผมบ้าเลยพี่ ผมบ้าแบบไหนว่ามันคนหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเปิดตู้เสื้อผ้าเปิดอะไรเงี้ยครับ สติแตกเลยครับสติแตกเฮ้ยมันคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราได้บอกแม่มาว่าเราเจออะไรอย่างนี้แบบว่า
ครับ
ลักษณะ
ครับ
เป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้
บอกครับบอกครับ แม่ก็บอกว่าไหว้พระสวดมนต์ซะไหว้พระสวดมนต์ซะ แล้วก็ตอนเช้าแม่ก็พาไปทำบุญตักบาตร แต่ผมก็เหมือนกับว่ายังกลัวอยู่ครับยังกลัวอยู่
เราสืบมาว่าเพราะอะไรเราถึงแบบว่าเจอกับผู้ชายคนนี้
ครับ จะไม่รู้ครับ อันนี้ผมไม่รู้เลยครับว่า ผู้ชายที่ยังไม่เคยแต่งงานเนี่ยห้ามเดินมาที่กลางบ้านนะครับตามแบบประเพณี
ประเพณีของคนมอญที่บอกไว้
ใช่ครับ แล้วทีนี้ พาไปทำบุญ มันก็ยังรู้สึกไม่หายกลัวครับ
เหมือนเขาตามเราอยู่
ใช่ครับ มันก็ยังรู้สึกไม่หายกลัว ตอนผมไปกองเนี่ยผมแบบนิ่งมาก เรียก ตอมกินข้าวทีผมนี่เลย
สะดุ้งเลยเหมือนเราเหมือนว่าไม่เราเหมือนเราคือเราหลอนเหมือนเราหลอนประจำแบบว่า
หลอนแบบ
ตอมแล้วปัจจุบันนี้ยังมีมาอยู่ไหมอ่ะยังมี
มือนี่มาใกล้แถวๆนี้จริงๆเลย
ไม่พี่อยาก
ตีตายเลย
พี่อยากรู้ว่ายังมีอยู่ไหม
อะไรนะ
อะไร
ยังมีอยู่ไหม
อะไรมีอะไรอยู่หรืออะไร
อะไร คือผี
ยังมีอยู่ไหมนี่คืออะไร
ผี
อ๋อผี
คือพี่เป็นคนขี้กลัว
ครับผมก็แล้วหลังจากนั้นผ่านไป 2 วันไปทำบุญตักบาตรอีกทำบุญตักบาตรก็รู้สึกยังไม่หายกลัวยังไม่หายกลัวแล้วทีนี้ก็โทรไปหาเพื่อนว่าเนี่ย เฮ้ย
เราเจออย่างนี้
แม่งกูเจอผีว่ะอะไรเงี้ย มึงเชื่อป่าวะอะไรเงี้ย
เออเออ
กูแม่งไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยเพราะว่าเมื่อก่อนใครมาพูดเรื่องผีให้ผม
ดูจาก character เราไม่เชื่อ
จริงๆผมจะไม่เชื่อเลย
จะเถียงจะนู่นจะนี่
แม่งคีโมแน่มันคบไม่ได้ไอ้คนคนนี้มันคบไม่ได้แน่ๆใช่ครับ
เชื่อเลย โอ๊ย ใจหาย
โอ้ย
จะโทรก็ไม่บอก
ฮัลโหลว่าไง
ไม่คุย
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงวะ
ฮัลโหล
ตกใจหมดเลย
ฮัลโหลไม่ได้ยินเดี๋ยวก่อน
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลนู่นค่ะ
อีกแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินค่ะ น้องอะไรคะ
น้องวาวาค่ะ
น้องวา
วา
วาว
วา
วา
า
ค่ะ
อยากคุยอะไรกับพี่ตอมคะ
ก็พี่เขาน่ารักดีอะค่ะ เคยดูผลงานพี่เขาหลายหลายอย่างแล้วค่ะ
ไอ้อะ ผลงานพี่มีเรื่องอะไรบ้างครับ
จำไม่ได้อะค่ะ
เอ้า
เห็นไหม
แล้วบอกพี่เขาน่ารัก
ตายละ
โถ
หนู
ตุ๊ด เอ้ย
บ้าเขา เยี่ยมเลย
พี่ก็ไปด่าแขก
เป็นชะนีหรือเปล่า
โห
ชะนี
คะ
อะไรนะคะ
น้องเป็นอะไรคะ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
ชะนีเหรอ
ผู้หญิงครับ
หนูต้องปรับปรุงเรื่องการใช้เสียงมากเลยนะคะ
เป็นผู้หญิง
น้ำเสียงคล้ายคลึงละไม้ใช่ไหมคะละไม้
เสียงหลอกลวงดิฉันมาก
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับผม นี่
แล้วก็
นี่น้องเป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
พี่เป็นคนที่จังหวัดชุมพรหรือเปล่าคะ
เอ้าทำไมน้องรู้อะครับ
ไม่มีคนบอกมีคนเคยบอกหนูว่าพี่อะเป็นคนที่จังหวัดชุมพรนะคะ
ใช่ครับพี่เพิ่งกลับจากชุมพรมาเมื่อคืนเองครับไปอยู่ชุมพรมา4 วันครับจนคนคิดว่าพี่เป็นคนชุมพรครับแต่
ชุมพร
อยู่สวนหลังไหม
จริง
ไปทำอะไรคะ
คะ
ๆหลังสวนพี่โอ
หลังสวนคุณปุ๋
อ๋อ
้ยตีตายเลย
ย
ที่ไปอยู่สวนหลัง
ครับ ชุมพรนี่คือบ้านคุณแม่ครับบ้านคุณแม่บ้านคุณยายครับก็ตรุษจีนเขาก็เลยแบบไปรวมญาติกันครับผม
หล่อจัง แล้วน้องอะไรนะสกี้นี้วาวา
น้องวาวา
วาวาเป็นคนที่ไหนคะ
คนชุมพรค่ะ
คนชุมพร
ไอ้นี่ชุมพรมีหน้าล่ะนี่เหรอ
เอาแรงเลยตอนนั้น
แล้วกัน
เออ
มากับใครมาแต่ส่วนเหรอ
ว่าไงค่ะว่าพลือค่ะน้อง
ก็เคยดูพี่เคยเล่นเรื่องเสาฮาใช่ปะคะ
เห็นไหมใช
เสาห้าใช่ครับใช่ครับเสาห้าครับ
่ค่ะใช่ค่ะ
เคยแลไหมน้อง
เคยดูอยู่ค่ะแล้วก็เล่นมิวสิกวิดีโอด้วยอะค่ะ
มิวสิกวิดีโออะไรครับ
เพลง อะไรค่ะ
ชื่อเพลงอะไรของพี่หญิงหรือเปล่า
ยอมจำนนฟ้าดินใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
พี่หญิงชัชชานี้นั้น
ยิธิการ
ตัว อ๋อเดี๋ยวหญิงนิติการ
หญิงทิติการ
อ๋อคิดว่าหญิงชัชชา
เรียกชื่อพี่เขาผิดหญิงชัชชา
จะดูว่าน้องวาวาเขาจะจำได้
เดี๋ยวชาแล้วมัน
หญิง
จะ
หรือเปล่า
ชัชชาเคยออกเทปด้วยเหรอพี่
รู้เปล่าเขาเรียกเช็ค
จะลองดู
เดี๋ยวนะ
ว่าเขาเกิดทันหรือเปล่า
ครับผม
แหมดิฉันจะดูซิว่าน้องวาวามั่วหรือชัวหรือมั่วนิ่ม
ครับผม
วาวา
จ๋า
ไส้เหล่านี้ มีอะไรถามอีกไหมคะ
อะไรนะคะ
มีไรถามอีกไหม
เบาหวานดูรายการนี้ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ก็จะถาม อยากทราบว่าตอนนี้มีผลงานอะไรมั้งอะค่ะ
ผลงาน
อ๋อครับผมผลงานนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีเดือนกุมภา
มี เมียเป็นพี่นั้น
ไม่ใช่นี่แหละครับผลงานล่าสุดผลงานล่าสัตว์
นะ แล้ว